ສະບາຍດີທ່ານ ສະບາຍດີ ຂ້າພະເຈົ້າ ທົງໄຊ ປີຊາ ເພັດເມືອງລາວ ເປັນ ຊີ ອີ ໂອ ຂອງບໍລິສັດ ພລັສໂກລາວທ່ານ ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະມາອ່າໃຫ້ແຜນການຕະຫຼາດທ່ານເນາະ ເປັນແຜນຮັບລາຍໄດ້ຂອງ ພລັສໂກລາວ ແຕ່ວ່າແຜນນີ້ໃຊ້ສຳລັບງານ ເອສ ສອງ ພີ ໜຶ່ງສອງຫ້າ ເນາະ ເປັນງานเซ็นเตอร์ท่านเด้อ สำหรับรับสมาชิกเข้าสู่สมาชิกของสมาคม ซึ่งเปิดโอกาสให้กับผู้คนทั่วไปเนาะได้สร้างรายได้แบบง่ายๆ ที่สำคัญคือง่ายบ่ทันพอเนาะ ง่ายแล้วก็เหมาะสมกับความเป็นไปได้ของแต่ละท่านเนาะที่ต้องการเข้าสู่ครอบครัวหรือว่าสร้างธุรกิจสร้างรายได้ร่วมกับ พลัสโกลาว ทุกท่าน ซึ่งในแผนการตลาดของเฮานี้ เป็นแผนการตลาดที่สามารถเปลี่ยนชีวิตท่านได้เนาะ เพราะว่าบริษัทเฮานี้มีรูปแบบเอิ้นว่าแพลตฟอร์มของธุรกิจนี้ให้สามารถตอบโจทย์ให้กับแต่ละคนแต่ละคนที่เหมาะสมเนาะ ฉะนั้นเฮามีโมเดลธุรกิจสร้างมาเพื่อตอบโจทย์คนอยู่แปดกลุ่ม ซึ่งกลุ่มผู้ซื้อก็บริษัทก็มีผลประโยชน์ให้เนาะครับสำหรับผู้ซื้อซื้อแล้วก็ได้ผลประโยชน์ตามผู้ซื้อเนาะ หรือว่าอยากมาเป็นนายหน้า นายหน้าคือภาคส่วนของอ่าสร้างรายรับเนาะจากการกินเปอร์เซ็นต์จากการขายได้ของสินค้า เวลาหน่วยงานหรือว่าทีมงานบริษัทได้ลงพื้นที่ หรือว่าไปเคลื่อนไหวธุรกิจเนาะกับตัวท่านเกิดเกิดยอดขายแล้วก็ได้รับผลประโยชน์ตามที่ข้อตกลงที่ได้ร่วมกันระหว่างตัวท่านร่วมกับอ่านักธุรกิจของบริษัทเนาะ หรือว่าท่านเข้ามาอยากเป็นผู้ขายย่อยจังซี่ ถ้าเฮาถนัดขายย่อยเฮาก็ซื้อสินค้าไปขายก็มีกำไรได้เลยเนาะ คันมักขายส่งก็มีเนาะ มักขายตรงบริษัทก็มีระบบโรงเรียนสอนให้ให้กลายเป็นนักธุรกิจขายตรงและรับผลประโยชน์จากบริษัทมากมายหลายหลายอย่างเนาะ และถ้าเฮาจะกลายเป็นกลุ่มที่หก กลุ่มผู้สร้างเครือข่ายจังซี่ บริษัทก็มีแผนธุรกิจให้เฮาสามารถสร้างรายได้จากแผน เอ็ม เอ เอ็ม ได้ถึงห้าช่องทางห้าข้อนั่นเองอ่าข้อที่เจ็ดเป็นแฟรนไชส์เนาะ ใครอยากมาเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกันเนาะ เปิดร้าน บี พี Mini Mart บ่อ่าเพื่อเอาสินค้าต่างๆของ พลัสโก นี่ลงไปขายในห้างค้าก็ได้ท่านเนาะ หรือว่าท่านมาเป็นผู้บริหารแล้ว ท่านอยากพัฒนาเจ้าของเองนี่มาเป็นหุ้นส่วนสินค้า ซึ่งบริษัทก็ส่งเสริมท่านให้ท่านสามารถที่จะเป็นผู้ผลิตสินค้าร่วมกับบริษัท ท่านก็มีผลประโยชน์ทางการค้าบ่ว่าจะได้จากการเป็นเจ้าของเจ้าของแบรนด์เนาะ ได้จากการเป็นกำไร ได้จากอ่าธุรกิจจากระบบธุรกิจต่างๆอีกพร้อมเนาะ ฉะนั้นบริษัทเฮาออกแบบอยู่แปดข้อดังกล่าวนี้เพื่อตอบสนองให้กับ สมาชิกเนาะที่เข้ามาสู่บริษัทเนาะฉะนั้นท่านมักเป็นข้อใดในแปดข้อนี้พร้อมที่จะส่งเสริมและสนับสนุนส่งมอบไปกับท่านซึ่งกล่าวตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเป็นผู้ซื้อแล้วมาเป็นนายหน้ามาเป็นผู้ขายย่อยมาเป็นผู้ขายส่งมาเป็นผู้ขายตรงแล้วมาเป็นผู้สร้างเครือข่ายแล้วมาเป็นผู้เป็นเจ้าของแฟรนไชส์เจ้าของสาขาแล้วมาเป็นหุ้นส่วนผลิตสินค้ามาขายกับระบบบริษัทเนาะแปดข้อนี่บริษัทเฮาพร้อมที่จะส่งเสริมท่านเนาะบ่เป็นเฮามีโรงเรียนสอนให้นะบ่มีความสามารถบริษัทฝึกให้ทุกอย่างเนาะฉะนั้นนี่คือรูปแบบของธุรกิจที่จะเฮ็ดให้ทุกท่านสามารถรับโอกาสนั้นสร้างรายได้ไปร่วมกันเนาะซึ่งแผนการตลาดเฮาได้ออกแบบว่าให้ตอบโจทย์คนทั้งหมดอยู่หกกลุ่มเพราะว่าแต่ละกลุ่มมีความรู้ความสามารถที่แตกต่างกันแต่เมื่อท่านมาอยู่พลัสโกลาวแม่นจะตอบโจทย์ให้ท่านทั้งหกกลุ่มนี้ให้ได้ก็คือแบบนี้เลยท่านเนาะถ้าเฮามักซื้อสอบซื้อมักซื้อท่านก็จะได้ของแถมเนาะได้ม่วนได้เที่ยวได้รางวัลพิเศษได้สังคมใหม่เฮาก็มีกิจกรรมบ่ว่าจะเป็นกิจกรรมม่วนซื่นเนาะกิจกรรมครอบครัวกิจกรรมท่องเที่ยวกิจกรรมรางวัลต่างๆเนาะที่อยากให้ทุกท่านได้มาพบเจอกันสร้างความฮักความแพงสังคมใหม่อยู่ที่พลัสโกลาวเฮามีให้เนาะฉะนั้นมักซื้อเฮาก็ได้ของแถมแม่นบ่ล่ะข้อที่สองถ้าท่านมักขายมักขายนี่บริษัทเขาก็มีชุดสินค้าให้เฮาสามารถไปเฮ็ดกำไรได้เนาะซึ่งจะมักขายส่งก็ได้มักขายย่อยก็ได้แต่ว่าบริษัทสิมีผลกำไรให้ตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านของราคาสินค้าได้เด้อเออหมายความว่าไล่เปอร์เซ็นต์จากราคาสินค้าที่เราจะขายถึงเป็นกำไรที่สูงเนาะเออสำหรับคนที่มาขายเขาก็ออกแบบมาให้ท่านได้รับผลประโยชน์ตามความสามารถของท่านอย่างเต็มที่เนาะหรือว่าข้อสามเนาะท่านเข้ามาปั๊บเป็นสมาชิก Plus กุลาวแล้วท่านเพิ่นมักขยายมักขยายเนาะท่านอาจจะไปบริษัทอื่นอาจจะเคยลงทุนหลายล้านหลายสิบล้านกีบจังซี่นะเออแต่บางคนว่าลงทุนไปแล้วบ่คุ้มค่าลงลงทุนไปแล้วขายของบ่ได้ขยายเขาบ่เชื่อขยายองค์กรบ่ได้ท่านมาอยู่ที่ Plus กุลาวท่านเด้อท่านมาเริ่มต้นธุรกิจอยู่นี่นะเออท่านมามักขยายอยู่นี่นะท่านเอามาลองเบิ่งเนาะด้วยทุนที่ท่านมาลงทุนก็คือห้าร้อยบาทพอท่านเนาะห้าร้อยบาทก็คูณเรทขึ้นที่หกแปดศูนย์ หกแปดห้าก็ สามแสนปลายอะไรสี่แสนกีบเท่านั้นนะเนาะหลังจากท่านลงทุนในท่านซื้อท่านสมัครแล้วก็ลงทุนห้าร้อยบาทท่านก็จะได้สินค้าไปราคาพันกว่าบาทอันนี้ท่านได้สินค้าไปอยู่แล้วคุ้มแหละตั้งแต่มือเฮาลงลงสมัครบริษัทเนาะและแต่ว่าหลังจากนั้นท่านเอาจากห้าร้อยบาทนี่นะไปขยายเด้อท่านบ่ต้องไปเอาถึงขนาดหลักหลักพันบาทหลักหมื่นบาทมาเว้าคือบริษัทอื่นๆท่านเพียงแต่ว่าเอาห้าร้อยบาทที่มาสมัครแล้วมาขยายท่านก็สิได้รายได้กลับคืนคืนใส่กระเป๋าท่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าเปิดบิล ทันทีท่านเนาะท่านขยายไปเท่าใดก็แล้วแต่แม่นบริษัทจะให้ท่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าเปิดบิลซึ่งเป็นระบบแผนธุรกิจที่ส่งเสริมนักขยายด้วยลงทุนน้อยๆแต่ก็เป็นไปได้อย่างแท้จริงท่านบ่ให้มีความเสี่ยงเนาะนี่คือข้อสามและข้อที่สี่ถ้าท่านมักลงทุนบัดนี้มักลงทุนข่อยมีทุนแต่ว่าข่อยข่อยเฮ็ดหยังบ่ได้ข่อยอยากลงทุนอยู่ตรงนี้ข่อยบ่อยากขาดทุนเฮ็ดจังได๋ถ้าจะมักลงทุนเนาะท่านมาลงทุนที่พาสโกลาท่านท่านก็สิได้กำไรจากการลงทุนมีโบนัสเงินเดือนจากโครงการให้เฮาเนาะบริษัทเขาสิมีระบบเงินเดือนให้เฮาทุกท่านเริ่มต้นที่เดือนหนึ่ง สองล้านกีบไปท่านเด้อตัวนี้นี่ท่านต้องมาเฮียนมาเฮียนและมาศึกษาโครงการเนาะเป็นสมาชิกโครงการ พี หนึ่งสองห้า ท่านก็สามารถลงทุนและก็รับเงินเดือนได้ถึงสินค้าได้ถึงเงินเดือนไปขายก็ได้กำไรขึ้นมาสินค้าของเฮาเนาะท่านเนาะได้กำไรหลายอีกพร้อม <laughs> ท่านเนาะอันนี้เนาะข้อสี่มักลงทุนมาเลยเนาะหรือมักข้อที่ห้ามักสร้างทีมมักทำทีมถ้าท่านมักสร้างทีมทำทีมเนาะท่านก็สิได้กองทุนร่วมนำได้เด้อท่านสิได้ปันผลกองทุนร่วมรายรายวันกับรายเดือนเนาะและก็ยังได้รับคอมมิชชั่นหาสองทางจากแผน เอ็ม แอล เอ็ม ทุกท่านเออท่านสามารถได้เงินจาก เอ็ม แอล เอ็ม เมื่อท่านทางทีมองค์กรเกิดขึ้นถึงหาสองทางซะเนาะอ่าเดี๋ยวท่านมาศึกษาเพิ่มเติมกันแล้วกันแล้วข้อที่หกถ้าท่านมักบริหารองค์กรมักเป็นวิทยากรมักเว้าถึงเวทีมักจับไมค์มักให้ความรู้ท่านก็จะมีรายได้จากการประชุมและได้ยอดขาย All Sale จากบริษัทอีกด้วยอันนี้คือแผนธุรกิจของบริษัท พลัสโกลาท่านเฮ็ดตอบโจทย์ตามพฤติกรรมจริงของคนเนาะมักแบบใดสอบแบบใดในหกข้อนี้บริษัทพร้อม support เต็มที่ภายใต้นโยบายที่บริษัทออกแบบมาเพื่อช่วยคู่ค้าขยายลูกค้าได้ง่ายเพื่อช่วยคู่ค้ารักษาธุรกิจของเขาได้ง่ายนั่นก็คือมีงานมีเงินมีม่วนมีเที่ยวมีรางวัลพิเศษทั้งหมดนี่สรุปจบครบในระบบเดียวในบริษัท พลัสโกลาวใส่ระบบบริษัทขับเคลื่อนองค์กรใส่ระบบบริษัทขับเคลื่อนธุรกิจและบริษัท พลัสโกลาวนำพาทุกท่านเฮ็ดธุรกิจในรูปแบบของบริษัท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือธุรกิจของ พลัสโกลาวท่านเนาะโดยที่การเริ่มต้นเฮ็ดธุรกิจท่านเริ่มต้นเพียงแต่ห้าร้อยบาทเท่านั้นง่ายๆใส่เงินห้าร้อยบาทในการขยายธุรกิจได้กำไรมหาศาลตามมาแน่นอนเปิดบิลเข้าระบบเพียงแต่ห้าร้อยบาทเนาะท่านก็เลือกเอาสินค้าได้เลยเนาะท่านจะเอาสินค้าสบู่สี่ก้อนก็ได้เนาะสบู่สี่ก้อนนี่สบู่นี่ราคาข้างกล่องหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทราคาสมาชิกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้าได้สี่กล่องเอาครับเป็นสมาชิกก็ได้ไปเท่าไหร่สี่กล่องกล่องก็หนึ่งร้อยห้าสิบท่านก็ได้ไปหกร้อยบาทแล้วได้หกร้อยบาทแล้วเออคันเป็นราคาข้างกล่องก็ได้ไปเจ็ดร้อยกว่าบาทเออแต่คันว่าเป็นราคาสมาชิกท่านก็ได้ไปหกร้อยบาทท่านสมัครเพียงแต่ห้าร้อยบาทได้สบู่ไปสี่ก้อนหรือบ่อยากเอาสบู่ท่านก็เอา สมุนไพรก็ได้เนาะเป็นชาสุขภาพ อ่าชาสุขภาพ ท่านก็ได้ ราคาข้างกล่องอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทสองกล่องท่านได้ไปรวมมูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถ้าเป็นราคาสมาชิกเด้ราคาสมาชิกก็คือ สองร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งกล่อง นะท่านเนี่ย ฉะนั้นท่าน สามารถท่านซื้อราคาสมาชิกสองกล่องก็ได้ห้าร้อยบาทจ่ายมาได้ของไปแต่ท่านสามารถอยู่ที่ธุรกิจตลอดชีวิตสามารถสร้างรายได้จากการขยายธุรกิจต่างๆอีกระยะยาวท่านเนาะฉะนั้นรายละเอียดแผนธุรกิจหลังจากสมัครไปแล้วมีหยังแน่ ท่านติดตามคลิป ต่อๆไปเนาะอ่าบริษัทก็ได้ลงใน YouTube ให้ท่านรับทราบไปนำแล้วแผนการตลาดมีหยังแน่แต่ว่ามื้อนี้ ให้ท่านรับทราบ รูปแบบของบริษัทนโยบายบริษัทแล้วก็บริษัทให้โอกาสผู้คนในการเข้าร่วมธุรกิจรูปแบบจะได้แน่แปดข้อที่ว่ามาอันนี้ผู้ใดสนใจเข้าร่วมธุรกิจก็สามารถติดต่อมาเนาะหรือว่าติดต่อผู้ ที่มาชวนท่านหรือเอาวิดีโอนี้ให้ท่าน ท่านก็สามารถมาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัท Plus Gold Lao เฮาได้เลยท่านเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีทุกท่าน